สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันเป็นทอมซิน แต่ดัน จุดจุดจุด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ รอลุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะต่อไปนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกัน let's go วู้ฮู้ <coughs> โอ๊ยทำไมกลืนน้ำลายยากจัง กลืนน้ำลายแล้วก็เจ็บคอ เฮ้ยกลืนน้ำลายลำบากจัง เจ็บคอก็เจ็บ ลองอ้าปากในนี้หน่อยสิตรงกระจกดูก่อน ว่ามันเป็นอะไร ว้ายตายแล้วทำไมปากฉันถึงมีตุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือว่าฉันแปรงฟันไม่สะอาดกันแน่นะ ไม่ใช่ดอกมัง ฉันแปรงฟันวันละหนึ่งวิเท่านั้นเอง เอายาสีฟันป้ายแค่นิดเดียว มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปถามแม่ดีกว่า แม่ มีอะไรยายแก้ว หนูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มัน มันกลืนน้ำลายก็ลำบาก กินข้าวก็ลำบาก อึก ทำอะไรมันก็เจ็บตรงคอไปหมดนะแม่ เฮ้ยอ้าปากดูสิ อา เป็นไงบ้างแม่ เออ มาแต่กลิ่นไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ แม่ว่าปากหนูเหม็นเหรอ ไม่ใช่ อ้าปากไหม อา แลบลิ้นกว้างๆแบะ ฮะเออ แบะ เฮ้ย ถ้างั้นไม่บอกแล้วนะว่าเป็นอะไร ก็ได้ก็ได้เอาดีๆแล้วก็ได้อา โอ๊ย เป็นทอมซิน ทอมซินอักเสบ แม่ แล้วหนูจะมีวันหายไหมอ่ะ ตั้งอักเสบเลยนะ มันเป็น เป็นหนองอยู่ข้างใน หนอง ไม่ ปากฉันเป็นหนองเลยเนี่ย เข่าทรุด แม่มันมีวิธีแก้รักษาไหมอ่ะเม แล้วจะหายภายในวันพรุ่งนี้ไหมอ่ะไม่มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะทำให้หายวันพรุ่งนี้ได้ต้องกินทุกวันแล้วมันคืออะไรอ่ะมันคือยาอะไร ค่ะยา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  ยาที่นี่หมดแล้วยาที่บ้านไม่เหลือแล้ว ไม่ ต้องทำยังไง มันมีอยู่ชิ้นเดียวในโลกใช่ไหมชิ้นเดียวบ้าบออะไรกันทุกคนอ่ะก็เป็นทอมซินกันหมดนั่นแหละแม่ยังเคยเป็นเลยแม่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อน เดี๋ยวลองไปดูว่ามันอักเสบหรือไม่อักเสบนะ เป็นหนองขนาดนี้ต้องอักเสบแล้วปะแม่ ถ้าเกิดอักเสบก็ ไปหาคุณหมอ ไม่ ต้องโดนฉีดยาแน่เลยไม่ ไม่นะฉันต้องโดนฉีดยาแน่ถ้าฉีดยางั้นฉันขอกลับเข้าห้องนอนก่อน ไม่เอาไม่เอาต้องหายต้องหาย ไม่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  ต้องโดนฉีดตูดเฮ้ยไม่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 ต้องไปหาหมอเผื่อเจอผู้ แม่ ไม่โดนฉีดยาหรอกเขาแค่ไปดูอาการแล้วก็ให้ยางั้นก็ไป เผื่อจะได้เจอผู้ด้วยเออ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 ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ยรอหนูด้วย แหละเจ็บคอ เกาะเอวแม่เน้นๆเด้อระวังตกรถ จ้า ปิ้ว เชดแม่ขับซิ่งจังเลยคะ Star และ Star ฮ่า Oh my gosh เกือบชนคนแน่ แม่ขับรถดีๆไม่เป็นหรือไงคะ หายเจ็บคอแล้วเหรอพูดมากขนาดนี้ ไม่ยังไม่หายเจ็บเลย แม่ขับรถเป็นบอนี่ เป็นเป็น แม่มันเจ็บคอมากเลยอะทำไงดีอะ ถ้าเกิดไปหาหมอไม่ทันหนูต้องตายแน่ๆเลยมันทรมานเหลือเกิน ตัวก็เย็นเจี๊ยบไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ว้าวถึงแล้วแม่ก็ไปจอดที่ที่จอดรถสิคะ ในซอกสี่เหลี่ยมเล็กๆหน้าเขาไว้จอดให้จอดรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่หรอคะแม่ บ้าบอของแกสิ มันเป็นที่กั้น อืมจะลงไม่ลงไม่ลงแม่ก็จะไปก่อนล่ะเฮ้ยรอฉันด้วย รอไอด้วย ตามมาตามมา ค่ะ เอ๊ะไปจองคิวก่อนดีกว่า โหโรงพยาบาลนี้เงียบสนิทเลยแฮะ สนิทเลยแฮะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ พาใครมาทำอะไรหรือเปล่าคะเสียงแปลกแฮะเอ่อพาลูกสาวมาตรวจ เอ่อมารับมาเอามาตรวจสุขภาพค่ะ เพราะว่าลูกสาวฉันเป็นทอนซิลอักเสบค่ะ ค่ะ นี่นะคะคิวที่หนึ่งค่ะ ไป คิวที่หนึ่งเชิญด้านในเลยค่ะอ้าวยังไม่ถึงไหนเลย <gasps> สวัสดีค่ะ คนใครไปนั่งจีซอน เฮ้ย คุณหมอหล่อมาก หมอหล่อจัง ตายแล้วโคตรโคตรหล่อเลยอะเหมือนสาวเอ้ยไม่ใช่สาวสิ เหมือนหนุ่มเกาหลี เฮ้ยหนุ่มจีน เฮ้ยเหมือนหวังอี้ป๋ออยู่นะ ตายแล้ว ไม่สิ ถ้าเกิดเขารู้ว่าฉันเป็นทอนซิลอักเสบแล้วปากฉันเหม็นแบบนี้ มีโหนกข้างในด้วย เขาจะรักฉันไหมนะ ไม่ทราบว่าพาคนไข้มาทำอะไรเหรอ เอ่อ มาตรวจสุขภาพค่ะ มาดูทอนซิลค่ะคุณหมอ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาเหรอครับ ก็บอกว่าทอนซิลทอนซิลค่ะ หูหนวกติจ้าติเจ้านี่ แม่อย่าตะโกนใส่เขาสิ ฮะ แม่พูดว่า แม่พูดว่าทอนซิลอักเสบ แม่ บอกคุณหมอไปทำไมว่าหนูเป็นทอนซิล เอ้า ถ้าเกิดมาบอกแล้วคุณหมอเขาสิรู้นี่ว่าเจ้าเป็นทอนซิลอักเสบเขาจะได้ให้ยาถูกไม่แลบมาเลย เชิญนั่งครับคนไข้ ตายแล้วทำไมหล่ออย่างนี้ ไหนอ้าปากให้หมอดูหน่อยครับ โอ้ my god จังหวะนี้กลิ่นปากฉันต้องแรงแน่ๆเลย แป๊บหนึ่งนะครับ รอผมรอหมอสักครู่ก่อนนะครับ เออเชิญอ้าปากรอได้เลยนะครับ ปากฉันคงไม่เหม็นหรอกมั้ง จริงด้วย คุณ คุณหมอ คุณหมอใส่แมสคุณหมอเหม็นปากฉันเหรอ อุ๊บเพิ่ง โอ๊ยตายแล้ว คุณหมอคงจะยิ่งเหม็นปากฉันแน่ๆเลย เอ้ยทำไงดีเนี่ย คนนี้หล่อสุดเลย แต่จะบอก ต้องไปบอกเพื่อน ฮะ พวกนี้ไปบอกเพื่อนดีกว่า ว่าวันนี้ได้เจอคุณหมอหล่อๆด้วยแหละ แล้วก็บอกว่า คุณหมออะหล่อมากเหมือนหวังอี้ป๋อเป๊ะเลย แต่ว่าทำไมคุณหมอ คุณหมอที่รักของฉันใส่แมสเอ่อ อาการข ของคนไข้ก็เป็นแค่ทอมซินธรรมดานะครับ เอ่อ ก็เอายาแก้อักเสบเอาไปกินนะครับ เผื่อมันจะยุบหายเนาะ ไม่อักเสบต้องกินด้วยเหรอคะคุณหมอ ใช่ครับ กันไว้เวลาเรากลืนน้ำลายเยอะๆ มันอาจจะอักเสบก็ได้นะครับคุณไข้โหน่ารักจังเลยนะครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะคุณหมอ อ่ะ คุณหมอให้วิตามินซีไปกินนะครับ อ้าว นึกว่าแต่ช็อกโกแลตหัวใจ กินลูกอมไม่เยอะนะคะ ไม่ต้อง อยากกินลูกอมเยอะนะครับ เห็นไหมฟันผุแล้วน่ะซีกหนึ่ง <gasps> ฟันผุ ไม่ กลับบ้าน จีซอน จ้า จีซอนเหรอครับเนี่ย น้องชื่อจีซอนเหรอครับ เปล่าค่ะ ชื่อแก้ว ตอนคลอดออกมาใหม่ๆ ดิ้นเหมือนแมงจีซอนเลยค่ะ ก็เลยเรียกว่าจีซอน อ๋อครับ นี่มันฉายาจีซอนชัดๆเลยนะครับเนี่ย แต่ก็น่ารักดี ไม่ได้ ไม่ได้ เข้าคุก เข้าคุก แม่ ไปกัน เอาอะไรอีกอะยังไม่ขอบคุณคุณหมอเลย ขอบคุณค่ะ แม่ไปบอกว่าหนูชื่อฉายาจีจีชอนได้ไงอ่ะ ทำไม คุณหมอหล่อก็เลยไม่กล้าอ้าปากให้เขาดูละเซ่เขินด้วยละสิว่าชื่อว่าฉายาจีซอน เอ้าลืมรับยาเลยเห็นไหมเนี่ย แน่แม่น่ะเห็นไหมไปเข้าไปเอายากับคุณหมอ ก็แผนกต่างหากแม่ รับยาค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้า เดินตามมาอีก บอกให้รอตรงรถรอตรงรถบัดรออืมแม่ คุณหมออะหล่อเหมือนโอปป้าเลยนะ โอปป้าหวังอี้ป๋ออะหวังอี้ปงอือหือหวังอี้ปงหวังอี้ป๋อแม่ไม่รู้หรอกนะ แม่เขาหล่อจริงๆนะ ถ้าเกิดแม่ได้ไปดูคลิปเขานะหล่อมาก เขาเขาเสียดายนะแม่ เขาอะมีมีมีเมียแล้ว แล้วเหรอ ใช่ แต่ว่าหนูจับจับจิ้นแค่นั้นเองนะ หนูดูเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารเยอะเกินไปอ่ะ ก็เลยจับจับจิ้นเอง อืมหนังปรมาจารย์มันก็เป็นเรื่องวายนะแม่ ฟังก่อนสิ ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละขี้เกียจฟัง ไอเด็กบ้าผู้ชาย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว